สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ และท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังแม่คำแก้วและครอบครัวกินจุค่ะ วันนี้มาถ่ายลูกชายคนเล็กให้ดูนะคะ ว่ายามว่างที่ไม่มีสับปะรดทานแล้วก็หญ้านะคะ เขาจะทำยังไง เขาจะเดินอย่างนี้นะคะ ลูกชายคนเล็กของยายจะเดินประมาณนี้นะคะ เนี่ย เดินอ้อมนะ เดินทั้งวัน ช้างก็จะไม่เหมือนกันนะ บางเชือกก็จะโยกตัว บางเชือกก็จะนิ่งๆ นะคะ ส่วนน้องโชคนะคะ จะเดินอย่างนี้นะคะ เดิน เพราะฉะนั้นนะคะ ยายก็เลยต้องแน่นหนานิดนึงนะคะ ต้องมัดสองขานะคะ เพื่อกันน้องหลุดนะคะ เพราะถ้าน้องไม่นอน น้องก็จะเดินอย่างนี้นะคะ จะได้ยินเสียงโซ่เขาอย่างนี้ทั้งคืนเลยนะคะ เนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ ยายก็ชี้แจงให้ฟังนะคะ ทุกคลิปนะคะ ว่าทำไมมัดน้องสองขานะคะ เพราะว่าน้องจะเดินอย่างนี้ค่ะ เดิน เดิน เดินทั้งวันนะคะ ถ้าเขาไม่ได้กินหญ้าไม่ได้กินสับปะรดเขาก็จะเดินอย่างเงี้ยทั้งวันค่ะ ก็ป้องกันไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวน้องและทรัพย์สินนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ และวันนี้นะคะ ยายจะมาขอฝากนะคะ จะขาย จะไลฟ์สดนะคะ ผลไม้ออนไลน์ ป้อนน้องช้างนะคะ ช่วง 4 โมงเย็น ฝากแม่แม่ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ช่วยอุดหนุนอาหารของแม่คำแก้วด้วยนะคะ วันนี้ 4 โมงเย็นจ้า จะเริ่มไลฟ์สดนะคะ 4 โมงเย็นค่ะวันนี้ อย่าลืมนะคะ ช่วยอุดหนุนนะคะ ช่วยมาเป็นกำลังใจ ให้ครอบครัวกินจุด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะลองทำดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ ยายก็จะเริ่มทำการตอน 4 โมงเย็นนะคะ วันนี้ ก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ผู้ใจบุญที่จะทำบุญกับน้องช้างนะคะ พอได้คะแนนไปซื้อสับปะรดนะคะ แล้วก็ไปตัดหญ้านะคะ ตอนนี้ยายก็ติดค่าสับปะรดเขาไว้ยังไม่ได้จ่ายนะคะ ตั้ง 7 ไร่ได้นะคะ 7 ไร่ 7 ไร่ก็ไร่ละ 1,000 คะแนนนะคะ ก็ยังไม่ได้จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยอุดหนุนอาหารน้องช้างด้วยนะคะ จะได้มีคะแนนไปจ่ายค่าสับปะรดนะคะ ตัดหญ้านะคะ น้องโชคสวัสดีครับ ฝากแม่แม่ FC ลูกสวัสดีครับ ซื้อช่วยอุดหนุนอาหารของแม่คำแก้วกับผมด้วยนะครับ ขอนะคะ ขอ ยังไงก็คุณยายก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ วันนี้คุณยายก็มาขอบอกกล่าวกันนะคะ ว่าจะขายอาหารออนไลน์ ก็ฝากแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ผู้ใจบุญใจดีทุกท่านไว้ล่วงหน้านะคะ วันนี้ยายก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ